วิสัยทัศน์ของอาโกครับจากศรีกรุงอาโกเคยทำงานเป็นเลขาใช่ไหมครับแล้วก็ย้ายมาอยู่ที่ เอ เอ เนี่ยตอนนั้นย้อนหลังกลับไปสักสี่สิบปีที่แล้วเนี่ยอาโกมองธุรกิจนี้ยังไงครับถึงกล้าที่จะมาทำอาชีพนี้เป็นหลักนะครับโก
อ่าก็ ยังแหมความจริงมันยังใหม่เอี่ยมเลยนะไม่ได้เก่าเลย ยังใหม่เอี่ยมจริงๆเพราะว่าดิฉันก็ยังขายทุกวันเมื่อเช้าก็มีคนโทรนั่งอยู่ตรงเนี้ยเอ๊ะโทรมาขอซื้อประกัน
ใช่
โอ้ยอัศจรรย์มากดิฉันหญิงนะคะดิฉันไม่ขาย บอกเลยนะคะ ดิฉันมีความมุ่งมั่นดิฉันมีสัจจะวาจา มันจะชอบไม่ชอบไม่รู้อะแต่กูมาขายแล้วกูได้ตังค์ตอนแรกนะ ตอนแรกอะคือขายเนี่ย แบบ แบบมาแล้วถูกดูถูกอะ เดียนมา เอ เอ เนี่ยโดยการชักนำของคุณจินตนาซึ่งเป็นญาติกันกับคุณสมบูรณ์ เสร็จปั๊บมาเจอหลวงพ่อวิสุทธ์ซึ่งเดิมอะท่านชื่อนายวิสุทธ์ ท่านก็ จินตนาเขาก็อย่างเงี้ยเดียนเข้าใจชีวิตมากเลยนะเขาพาดิฉันมาถึงเขารีบแนะนำเพราะเขาเป็นยอดตลาดหลวงพ่อวิสุทธ์ที่อยู่สุพรรณตอนเนี้ยเขาบอกโอ้ยนี่ เพื่อนนี่อาโกแล้วก็นี่ก็ เพื่อนของอาโกคือเขาเรียกดิฉันเป็นอาโกเขาแนะนำดิฉันก็ทำเฉยๆก็ไม่ได้อะไรก็ดิฉันก็พยักหน้า เพื่อนดิฉันก็คงจะยกมือไหว้หรือเปล่าดิฉันจำไม่ไม่ได้กนิกาก็อยู่ข้างหลังเสร็จปุ๊บนะหลวงพ่อพูดไงหรือเปล่า เขาบอกโอ้ย คนเนี้ยขายได้แต่โง่เฮงอย่างเนี้ยยากไม่เกิดหรอกเอ๊ะกูคิดว่ามันคงว่าเพื่อนกูอะเพราะกูเจ๋ง กูอยู่ซิกกุงกูก็เจ๋งพูดจริงๆนะคงว่าเพื่อนกูอะแต่หันไปนะดิฉันหันมาหันไปชี้ที่ดิฉันพอดีเลย
เห็นพอดีเลย
เออชี้ว่ากูขายไม่ได้กูไม่รู้หรอกประกันเป็นยังไง ไม่รู้ ดิฉันไปบอกว่าถ้าขายได้แล้วจะว่าไงโอ้โหมันเลือดขึ้นหน้าเนี่ยตาหน้ากูได้ไงว่ากูขายไม่ได้
อืม
เดี๋ยวถามว่าถ้าขายได้จะว่าไงเขาบอกต้องขายได้ต้องติดต่อกันสามเดือนนะได้ ได้ เอาไปว่าดิฉันโอ้โหมุมานะเลย ไปบอกใครก็แล้วแต่ ดิฉันเรียนรู้ คุณสมบูรณ์รีคูชั้นโดยการสอนแบบ ไม่ได้มาขายอะไรมากกว่านี้แล้วดิฉันขายรายแรกวันแรกขายได้สามราย รายละห้าหมื่นสองรายแล้วรายละแสนหนึ่งหนึ่งรายกลับมานะคุณสมบูรณ์เขาบอกว่า คุณพัชราคุณได้ standard บอก standard เอาอะไรมาวัดว่ากู standard เขาบอกอ๋อคุณจะได้คอมหกพันบาท
อืม
แม่จะโวย กูทำงานมึงจะได้เงินเดือนสามพันนี่กูได้เงินเดือนสองเดือนแล้วเหรอเนี่ย มันเป็นที่ตกกระจายที่สุดในโลกเลย ว่ามันมีที่มีเงินอย่างนี้เหรอวะ หลังจากนั้นคุณสมบูรณ์ไม่ต้องโดบหรอก ฉะนั้นดิฉันมีความเชื่อว่า เอ จะให้เงินดิฉันแล้วดิฉันไม่สนใจวิธีการดิฉันสนใจว่าเดี๋ยวจะมุ่งมั่นเดี๋ยวนึกอย่างเดียวเลยกูจะทำให้ได้ตังค์กูจะทำให้ได้ตังค์มือเปล่าเนี่ยกูจะทำให้ได้ตังค์กูจะทำให้กูอยู่ได้ดิฉันไม่ได้เปลี่ยนจุดมุ่งหมายแต่ดิฉันเพียงเปลี่ยนวิธีการ
ครับ
ถ้าประกันดิฉันคิดว่าถ้าอันนี้ขายไม่ได้ดิฉันก็เปลี่ยนเปลี่ยนความคิดว่าทำไมขายคนที่ได้คือหาคนที่เจออ่ะฉะนั้นบอกเลยว่าถ้าคุณเห็นดิฉันข้างนอกว่าติดคุณวุฒิจากปีสองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด หนึ่ง หนึ่งเก้าเข้ามาสองศูนย์ก็ drop ไประยะหนึ่งเพราะไม่ได้ทำด้วยเหตุบางสิ่งบางอย่างแต่หลังจากสองหนึ่งจนดิฉันไม่เคยหลุดคุณวุฒิแม้แต่ครั้งเดียวเลยเพราะดิฉันเข้าใจว่า อาชีพนี้เนี่ยมันอยู่ที่ความมุ่งมั่นและตั้งใจไม่ได้อยู่ที่วิธีการถึงแม้ดิฉันไม่มีวิธีการนี้ก็ยังยืนยันว่าขายได้เพราะคำพูดที่ดิฉันพูดบ่อยที่สุดเลย พี่ถ้าจะซื้อพี่จะซื้อเพราะอะไร พี่จะซื้อเพราะอะไรแล้วทำไมพี่ถึงไม่ซื้อ
อืม
ถามแค่นี้ทำไมพี่ถึงไม่ซื้อไม่ได้ใช้กลยุทธ์ว่าเก่งกาจสามารถพูดอืมเป็นกรเป็นอะไรพ่วงพูออกมาไม่มี ไม่มีถามคำเดียวพี่ทำไมพี่ไม่ซื้ออ่ะ
อืม
เขาบอกอ้าวก็ไปซื้อเพราะไม่ชอบทำไมพี่ถึงไม่ชอบ เพราะว่าดิฉันขายโลกธรรมแปดขายสัจธรรมยิ่งหลังๆรู้เรื่องของพระพุทธเจ้านะโอ้โหดิฉันขายโดยหลักเกณฑ์ของพระพุทธเจ้าตลอดเลยไม่ได้ใช้วิธีอื่น ฉะนั้นยืนยันอีกครั้งหนึ่งว่า ดิฉันมีความมุ่งมั่นอย่างเดียวว่า ดิฉันจะได้ตังจาก เอ เอ มาปีแรก ได้คอมเจ็ดหมื่น
ครับ
ปีสองศูนย์ drop ไปขายหนึ่งลายแบบคนที่รู้รู้ทั่วไปรู้มากเพื่อจะได้ปีสองเราไม่นึกจะทำแต่พอปีสองหนึ่ง คุณจินตนาก็ท้องก็เดินขึ้นมาตามที่ชั้นเจ็ด แล้วก็ลิฟต์เสีย
ครับ
เอ้าเดินอุ้ยอ้ายขึ้นมาถามว่าคุณจินมาทำไมเขาบอกอยากให้โกไปช่วยขายใหม่บอกเหรออ่าเห็นเดินขึ้นมาสงสารบอกอย่างนั้นไม่ต้องมาตามแล้วนะจะขายให้ ก็ปีสองหนึ่งขายมีนาเมษาพฤษภาสามเดือนก็ติดไปซานฟรานครั้งแรก
อ่า
สามสิบลายได้คอมมิชชั่นสามแสน นั่นแหละคือสตาร์ทครั้งแรกแล้วหลังจากนั้นก็คือ
ไม่เคยหลุดเลย
ไม่เคยหลุดเลย คอมปีแรกได้เจ็ดหมื่น พอมาเป็นสองหนึ่งอ่ะได้คอมห้าแสน คอมมิชชั่นห้าแสนบวกโบนัสเท่าใดจำไม่ได้
ครับ
แล้วหลังจากนั้นก็ได้แปดแสนแปดแสนพอขึ้นหัวหน้าปั๊บ ก็ได้หนึ่งล้านกับแปดหมื่น หนึ่งล้านกับแปดหมื่นหลังจากหนึ่งล้านแปดหมื่นแล้วไม่เคยต่ำกว่าล้าน แต่เป็นนับแล้วมันเยอะนะแต่ไม่รู้เงินมันหายไปไหนเนี่ยนะ
<laughs>
นับแล้วมันเยอะก็คือหลังจากหนึ่งล้านเมื่อปีสองพันห้าร้อยยี่สิบสองขึ้นหน่วยแล้วนะ เราไม่เคยต่ำกว่าหนึ่งล้าน ไม่เคยต่ำกว่าหนึ่งล้าน เอฟ วาย ซี ปีแรกขึ้นหัวหน้าก็ไม่แตกต่างกับคนอื่นนะได้เจ็ดแสน ปีแรกนะขึ้นหัวหน้าสองสองแล้วพอปีสองเป็น Sup of the Year ได้ล้าน ล้านเก้ามึง พอปีสามจะขึ้นผู้จัดการให้คุณสมบูรณ์ได้สองล้านเก้าแล้วหลังจากปีสองล้านเก้าไม่เคยมี เอฟ ซี ต่ำกว่าสามล้าน
สามล้านเลย
สามล้านอยู่ไม่กี่ปีแล้วก็มันมากกว่าสามล้านเยอะมากเลย ยืนยันอีกครั้งหนึ่งว่าไม่ได้เปลี่ยนเป้าหมาย ยึดมั่นคำมั่นสัญญาสัจจะตัวเองแต่อาจจะเปลี่ยนวิธีการหรืออะไรก็แล้วแต่สุดท้ายก็ไม่ใช้วิธีการเลยขายทื่อๆขายจำนวนเยอะขึ้นถ้าสมมติขายเดียวไม่ได้ก็ขายโหล
อืม
คือขายวันหนึ่งหนึ่งลายไม่ได้ขายสิบลายดูที่จะได้ไหม